ครับก็เป็นบทบาทที่ทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเราได้ เคยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมมาแล้วโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งปีนั้นก็เป็นน้ำท่วมใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานี ปีนั้นทางคณะก็ได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีในการผลิตครีมทาน้ำกัดเท้านะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งปีนั้นเราก็ผลิตไปหลายหมื่นตลับนะครับก็กระจายไปในไม่ใช่แค่จังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงจังหวัดใกล้เคียง พอมาปีนี้เราก็เห็นภาพ ภาพเดิมซ้ำกลับมานะครับก็คือภาวะที่มีน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีเรา อย่างวันที่เราพูดคุยกันอยู่นี่ก็พายุโนรูก็เข้าจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวนมากดังนั้นเราก็เลยคิดว่า ในส่วนนี้ทางคณะเราเองก็น่าจะมีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือสังคมก็เลยประสานกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับในการที่จะร่วมกันผลิต นะครับผลิตครีมทาน้ำกัดเท้านะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งการที่แช่ แช่เท้าอยู่ในน้ำนานๆนี่ก็จะมีภาวะโรคน้ำกัดเท้านะครับซึ่งก็ เราคิดว่าครีมเนี้ยหรือขี้ผึ้งเนี้ยนะครับมันน่าที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่ ต้องอยู่กับน้ำในน้ำนานๆน้ำขังนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับ ก็ในคณะเองเราก็มีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็ เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนหกสิบสองก็ยังเหลืออยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังมีพวกวัสดุสารเคมีต่างๆที่เราก็ได้เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับก็เอาในส่วนนั้นที่มาใช้นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่มีคนได้สมทบช่วยบริจาคเล็กๆน้อยๆมาช่วยกันนะครับในการร่วมในการทำทำ ขี้ผึ้งทาน้ำกัดเท้าในครั้งนี้ด้วยครับ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับบุคลากรนักศึกษาในการมา ทำ ขี้ผึ้งทาน้ำกัดเท้าในครั้งนี้ครับ